และดูบ้าน
อันนี้คืออะไรคะ
อะไรดูบ้าน
พาดูบ้านใช่ไหมคะ
พาไปดูบ้านค่ะอันนี้คือห้องเด็กเล่นค่ะเร็วบอกก่อน
อุ้ย ไปดูข้าง
อันนี้นะคะคือห้องเด็กเล่นค่ะอาจจะรกไปนิดนึงนะคะเบื้องหลัง
อ๋อ
บอกว่าอาจจะรกนิดนึงนะคะ
อันนี้ห้อง
โอ้
ห้องน้ำ
โอ้โห
โอ้โหห้องน้ำเด็กจิ๋ว
และนี่ก็จะเป็นห้องนอนเราไม่เปิดเผยห้องนอนนะคะ
เอาปกติเด็กจิ๋วอาบน้ำอันนี้เหรอคะ
อันนี้ตู้ปลา
อ๋อ
ห้องนอนทำไมไม่เปิดเผยนะลูกเปิดเผยได้
มันรกมากเลยอ่ะ
มันรกน้อยกว่าที่อื่นแล้วลูก
เปิดเผยได้
ไหนคะห้องนอนไหน
โอ้โห
เปิดไฟสิคะ
โอ้ เตียงประมาณ 90% ของห้อง ไม่ต้องกลัวจะตกเตียงเลย
จริงจริง
เตียงยาวประมาณ4 เมตร
สูงมาก
พี่หมีพี่จะมาหาแล้วนะ
อ๋อ
โอ้โห
อันนี้ไม่ต้องกลัวตกไม่ต้องกลัวตกแต่ตก
ไหนตัวอะไรนะคะตัวอะไรนะคะ
ตัวอะไรนะคะ
หมีหมี
หมีมันหมีตรงไหนคะ
มี
มันไม่มีนะมันก็จะยกขึ้นมา
จริงๆมันเคยเป็นหมีแต่ว่ามันโดนปิดหน้าไปแล้วเพราะว่ามัน
ไม่รู้คนที่อยู่ภายใต้หน้ากาก
อ๋อ
ขาด
ของรักสมัยเก่าใช่
อ๋อ
เขากอดตั้งแต่เกิดแล้วมันเลยเปื่อยเราก็เลยต้องปาด
ไหม ห่วงห่วง
หนูชอบเอานิ้วไปแหย่มันจนมันเป็นรู
อ๋อ จริงเหรอคะไหนพี่ดูหมีหมีได้ไหมคะโอ้ยหลุดมือ
โอ้นี่เป็นการอยากได้แบบนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
มีร้องไห้นะคะมีร้องไห้นะคะ
เคยขับรถไปต่างจังหวัดอ่ะ
เออ
ค่ะ
ไปไกลมากออกจากกรุงเทพไปแล้วลืมยังต้องขับกลับมารับเลยมีหมีอ่ะ
อ๋อขับมากลับมาแล้วหมีหมี
ขับกลับมารับมีหมีไม่งั้นนอนไม่ได้
โอ
อ๋อ
เธอจะนอนไม่ได้
้ ไม่ขอโทษเลย
อ่ะน้องพิมพ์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 
ไม่เป็นไรมันอยู่บนเตียงนิ่มๆมันไม่เจ็บลูก
น้องพิมพ์ขา
มีเจ็บ
ไหนไหนน้องพิมพ์พี่ขอดูหน้าหมีหมีหน่อยได้ไหมคะหมีหมีร้องไห้ยัง
น้องพี่ไม่เป็นไรลูกพี่การแหย่เล่นนะมันเร็ว
ไหนแล้ว
เดี๋ยวมานี่มาลูกมา
ไม่เป็นไรลูกเร็ว
พี่ ปาลูกปาลูกหนูรับมานี่มาลูกมาเจียวมาลูกมา
ถือให้ถือให้ถือให้ ตัวนี้ได้3 วันได้อาทิตย์หนึ่ง
ไม่ต้องร้องไห้ลงไม่ต้องร้องไห้ลง
2 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยมาแทนในที่สุดก็ต้องกลับมา
คุณแม่มกอดเขาหน่อยแล้วเขาร้องไห้แล้วโอ้
มีเจ็บ
ไม่มีใคร ห้องมีที่บอกจะมาแทน
พี่ไก่ก็ไม่รู้ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้มันไม่เป็นไรเนี่ยแม่ดูแล้วมันไม่เป็นไรมัน้ไม่เป็นไรแม่ดูละ
พี่กายเขาไม่รู้ว่าหนู โอ
การหน้าอัดคลิปเนาะ
มันโอเคมันโอเค
เดี๋ยวก่อน
มีมันโอเคอยู่ไหนไม่เป็นไรเนี่ยมันไม่บาดเจ็บมันไม่บาดเจ็บไปแนะนำต่อแม่ซ่อนไว้แม่ซ่อนไว้เลย
ไม่จะปิดแอร์เพิ่ม
พี่ทานครับเมื่อก่อนตรงนี้นะ
แม่ซ่อนไว้ไม่ให้เข้ามาละซ่อนไว้ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้
ถ้ามันมองต้นมาตรงนี้จะมองไปเห็นห้องโฮมได้
ซ่อนไว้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 
แต่ตอนนี้ปิดแล้ว
ซ่อนไว้ซ่อนไว้
เมื่อก่อนที่มือไปจับมือได้
ซ่อนไว้ไม่เป็นไรไป
ตรงไหนนะตรงข้างล่าง
ป่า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 
ตัวเองบี้ได้แหย่ได้แต่คนอื่นเดียวเอาเร็วไปนี่ไปซ่อนไว้ให้ออกมีปลอดภัยแล้วไป
อ๋อ อ่ะ
ไม่มีปลอดภัย
ไปแนะนำห้องโฮมต่อเลยห้องโฮมห้องโฮมมาแล้วไปห้องโฮมแล้ว
ไปไปไป มาน้องพี่
ไม่เป็นไรหรอกปิ่มเออ
เดี๋ยวอันนี้ดูกันดั้มแล้วหือหือทำไม หือหือใส่กันดั้มทำไม
เออกันได้
เอาไปหือหือใส่อีกตู้หนึ่งหือ
เออ
อีกตู้หนึ่งอีกตู้หนึ่งหือ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
เออ อ้อนป๊าป๊าไม่ได้อ้อนหุ่นยนต์แทน
อ๋อ
ฮือ ยิ้มเลย
อ๋อ ถือไม่ได้ผลเลยหงาแทนหงา
อ่า
หงา
อ่า
เอา หัวโขก ไอ้เรื่องหัวไปโขกทำไมโอ้ตายแล้วตายแล้ว
มาแนะนำต่อน้องพิม
อ่ะหมดยังหมดแล้วยังบ้านเราหมดยัง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วแนะนำต่อแล้ว
อันนี้นะคะก็จะเป็น
ฝากคำว่าฝากร้านฝาก
เกมตีรังผึ้ง
ฮะ
ตีรังผึ้ง
ตีรังผึ้ง
อ๋อ
นี่ถ้าหมด
อธิบาย
ไม่ค่อยมีคอมเมนต์มีแต่ฝากร้านเบอร์
นี่แล้วก็คือหมดสต็อกแล้ว
ฮะนี่สุดท้ายเหรอ
เหลือแค่นี้เองเจโร
อันนี้เป็นหมูค่ะรังนี้ก็คือหมู
เกมหมูสามตัว
ไหน
แล้วอันนี้คือ
หางนาง
หางนางเงือก
อ๋
เงือก
แล้วก็มีเกมเรือ
อ
น่ารัก
กู้ภัยช่วยชีวิตมีหางนางเงือกผู้ใหญ่ด้วยนี่ไงฟินของผู้ใหญ่ฟินของผู้ใหญ่
ไหน เฮ้ยพี่ซานใส่ได้ไหมแล้วแบบพี่
ดูใหญ่
อัน
ซานอะใส่ได้ไหม
พี่น่าจะใส่ไม่ได้
พี่กานใส่ได้
จะมี อ้าว
มี
ขนาดใส่ได้แต่ว่าเป็นผู้ชาย
มันจะมีโจทย์ก็ บอกว่า อันนี้มีสีรุ้งสีฟ้าสีม่วงสีแดง
โอ้โห ไม่ได้ใส่ไหม
สีชมพูสีเขียวสีอะไรตอนนี้มันเพิ่งมาเลย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไร
สีอะไรอ่ะ
น้องพิมพ์
ไม่รู้
เนียนมาก
อะไรครับ
พี่แต่
ไม่
อ้าวน้องพิมพ์เหรอ
เขาเหยียบลูกโป่งแตกอย่างเงี้ย
อ๋อ
ดังปลดเลย
เตียงลมแคมูลช็อปดีกว่าค่ะ
เอาสีอะไรเอาสีอะไร
อ๋อเตียงลมเตียงลม
เอาสีอะไรคะมีสีแดงสีเขียวสีส้มแล้วก็สีชมพูค่ะสีเหลือง
เออ น้อง พิมพ์เลือกให้พี่ซันหน่อย
สีฟ้าหมดไปแล้วสีฟ้ากับสีม่วงหมด
สีฟ้ากับสีม่วงหมด
อ้าวกินแล้วสีฟ้าไม่ผลิตแล้วเหรอ
อ๋อ
ไม่ได้เอามาแล้วไม่ได้เอามาขายละ
สีฟ้าอยู่ที่เราอันนี้
เอาสีชมพูค่ะ
อ้าวกินงั้นอันนี้ก็คือสุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่เหลือแค่นี้เองเจโร
อ๋อ
ใช้คือรีบรีบรีบด่วนเลยนะเจโรหมดแล้วหมดเลยนะครับ
อันนี้นะคะกลางออกมา
อ่
ดู
เวลาอย่างนี้บีบมันจะไม่ออกนะคะมันเป็นล็อกสองชั้นมันต้องกดตรงนี้ด้วยค่ะ
า อื
อย่างนี้แล้วก็กางออกมาแต่ว่าอย่าเพิ่งกางวันนี้เดี๋ยวมันจะเก็บยากนะ
ม
แล้วก็เวลาสมมติไปที่ทะเลก็
คะ
ขนาดเฮโรยังเก็บไม่ได้เลย
แค่เดินแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็สะบัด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 
เก็บได้เก็บได้ อ้าเวลา
อ่
ครั้งแรกที่อ้า
แล้วก็แล้วก็
า
ออกมา
อ้าอีกอันนึง
ค่ะ
มันอาจจะ
แล้วก็วิ่ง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 สะบัดสะบัดสะบัดค่ะ
ติดนิดนึงเพราะว่า มันเหมือนมันโดนพับไว้นานข้างในมันเป็นพลาสติกมันก็อาจจะต้องแบบช่วยมันแบบ
อ๋อ
อ้ามันนิดนึงเอาผิดข้างผิดข้างผิดข้างเสร็จแล้วพอ
อ่ามันหน่อยถูกไหม
เอาลมเข้าอ่ะแล้วก็ม้วนม้วน
โอ้
หลายๆชั้นแล้วก็ล็อกกลึกอย่างเงี้ยไปดูในคลิปก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ โอเค ได้เลยค่ะ
ไปทะเลอย่างเงี้ยลมแรงๆหรือไปภูเขาลมแรงๆใช่ป่ะมันก็จะง่ายแต่ถ้าอยู่ในบ้านมันไม่ค่อยมีลมแล้วเราตัวเล็ก
ค่ะ ค่ะ
โบกไม่ได้ใช้พัดลม <laughs>
บอกไว้ได้ อ๋อ ได้เลยค่ะ
เคล็ดลับนะ
บ๊ายบายลากันนะคะอย่าลืม subscribe
ตรงนี้
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์อ่า
อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บ๊ายบาย
ตรงนี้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 บ๊ายบาย